ครับสวัสดีครับ อิทธิพรมีดหมอหลวงพ่อเดิมนะครับ ตอนเช้านี้ก็นำมีดหลวงพ่อเดิมมาให้ชมนะครับ เล่มนี้เป็นมีดยุคต้นๆ ความยาวด้ามรวมฝักอยู่ที่ สิบเอ็ด นิ้ว เฉพาะใบเขาอยู่ที่ประมาณ เกือบเกือบเจ็ดนิ้วนะครับ เป็นมีดด้ามไม้ฝักไม้ ยุคต้นๆเลยครับ เก่ามาก ฝักแล้วก็แหมของเขานะครับ เก่ามากเลยครับ กันเป็น เหล็กดำนะครับ แล้วก็ฝักเขารัดด้วย ทองเหลือง ฝาบาทแบบโบราณนะครับ เก่าแก่ ไม่เคยแกะเคยซ่อม ไม่เคยปรับปรุงนะครับ เล่มนี้ ไม้เก่าแห้งสวยงาม อายุก็เป็น หลักร้อยปีได้แล้วนะครับ เก่าสวยมากๆเลย ข้างในนะครับก็จะเป็น ลักษณะแบบนี้เลยครับ มีดสวยๆเก่าๆ ลวดลายสไตล์ฝีมือช่างชาวบ้านนะครับ เหล็กสีออกดำขลับ ดำแห้งๆนะครับ สภาพยังคงดีอยู่เลย เจ้าของเดิมเก็บไว้ดีมากนะครับ ความยาวประมาณหกนิ้วครึ่งเกือบๆเจ็ดนิ้วนะครับ เป็นมีดไซส์ขนาด พกพาสวยงาม ดูการตอกนะครับ ตอกด้วยมือ ตอกออกมาได้งดงามแล้วก็ประณีตมาก ช่วงยุคต้นๆลวดลายจะไม่ค่อยเยอะนะครับ แล้วก็ยันจะไม่ค่อยเยอะด้วย เป็นยุคที่ช่างชาวบ้านเขาทำกันเองนะครับ ทำเสร็จแล้วก็ให้หลวงพ่อเดิมท่านได้ปลุกเสก แต่ก็ต้องบอกว่าฝีมือช่างงดงามมากๆนะครับ ละเอียด และเมียดละไมเรียบร้อยดีมากๆเลย นะดูบริเวณ ข้างมีดนะครับ เก่าแน่นสวยงาม มีดไม่มีโยกไม่มีคอนนะครับ เล่มนี้ได้ไปไม่ผิดหวังเลยครับ เป็นมีดที่ สวยดูง่ายมากๆ เก่าแก่สุดๆเลย สวยงามจริงๆครับเล่มนี้ ได้ไปไม่ผิดหวังเลยนะครับ สำหรับใครที่อยากได้เรื่องพุทธคุณก็ลองดูเป็นเล่มด้ามไม้ฝักไม้แบบนี้ก่อน เพราะว่าราคาเขาจะไม่สูงเท่าไหร่ แต่พุทธคุณทุกท่านได้เต็มร้อยเหมือนด้ามที่เป็นงาแน่นอนนะครับ ทุกเล่มนะครับ ไม่ว่าจะเป็นด้ามไม้ฝักไม้หรือด้ามงาฝักงา ผมจะย้ำเสมอว่า ถ้าเราใช้ในเรื่องของพุทธคุณเนี่ยพุทธคุณเขาดีเหมือนกันอยู่แล้วนะครับ แต่ด้ามไม้ฝักไม้แบบนี้เนี่ยเป็น ต้นกำเนิดของ มีดหมอหลวงพ่อเดิมยุคแรกๆเลย คือเป็นต้นแบบของมีดด้ามงาฝักงาหรือด้ามงาฝักไม้นะครับ เพราะว่าถ้าไม่มี ด้ามไม้ฝักไม้ก่อนมีด ลักษณะอื่นก็จะไม่มีเลยนะครับ เป็นมีดยุคต้นๆที่หลวงพ่อเดิมท่านเริ่มสร้างเริ่มทำขึ้นมาเนาะ บางเล่มก็อาจจะเห็นมีตะกรุดตอกไว้ด้วยนะครับ หลายคนอาจจะเข้าใจว่าเป็น หลวงพ่อลุ่ง แต่จริงๆหลวงพ่อเดิมก็มีนะครับ ยังไงก็ลองศึกษาดูกันไปเรื่อยๆนะครับ มีดหมอหลวงพ่อเดิม มีดหมอหลวงพ่อลุ่งนะครับ พุทธคุณดีเหมือนกันหมดเลย แต่ว่าหลวงพ่อลุ่งเนี่ยจะสร้างมีดน้อยกว่าหลวงพ่อเดิมนะครับ หลวงพ่อเดิมจะมีเยอะกว่าเนาะ ก็ค่อยๆดูค่อยๆศึกษาไปนะครับ พุทธคุณดีครอบจักรวาล ปกป้องคุ้มครองนะครับ กันคุณไสยมนต์ดำภูตผี ปีศาจวิญญาณร้ายนะครับ ไม่กล้าเข้าใกล้ก้ำกายแน่นอน เก่าแก่สวยงามอายุเป็นร้อยปีไม่มีข้อห้ามในการใช้นะครับ ห้ามอย่างเดียวคือห้ามหาย ห้ามหล่นแค่นั้นเอง ก็ปีใหม่แล้วก็หวังว่าทุกท่านจะมีความสุขกันทุกคนนะครับ ยังไงก็ ถ้าชื่นชอบสนใจมีดหมอหลวงพ่อเดิมไม่ว่าจะเป็นเล่มไหนก็ตามเนี่ย ติดต่อสอบถามมาที่ผมได้เลย สิงห์หรืองาแกะ รูปถ่ายนะครับ หรือวัตถุมงคลประเภทอื่นๆ ถ้า สนใจหรือชื่นชอบยังไงก็ลอง สอบถามเข้ามาดูนะครับ เพราะว่าบางทีก็อาจจะมีแต่ผมยังไม่ได้ลงนะครับ แต่ว่าถ้ามีดเนี่ยก็ มีให้เลือกหลายเล่ม ยังไงก็ค่อยๆดูค่อยๆศึกษาไปนะครับ มีอะไรสอบถามมาเพิ่มเติมได้เลยครับ ทั้งเบอร์โทรเบอร์ไลน์ผมทิ้งไว้หมดแล้วนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้แต่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ